นี่วิธีทำ อี เอ็ม นะครับ ขยาย อี เอ็ม ขยาย อี เอ็ม นะพี่น้อง นี่ใส่หน้ากากน้ำตาล น้ำตาลสามลิตร ใส่ไปแล้ว กับน้ำ แบ่งใส่นะครับ ใส่สองถัง ผสมกับน้ำสะอาดด้วยครับเด้อ เดี๋ยวเทกากน้ำตาลลงไปเรียบร้อยแล้วครับ คนให้มันเข้ากันก่อน คนกากน้ำตาลนะคนกากน้ำตาลกับน้ำให้เข้ากัน หอมครับหอม ออกสีนี่เลยครับ หอมครับ ใส่กากน้ำตาลนะครับ ผู้ใดมีเรามีกากน้ำตาลเอาน้ำเอาน้ำตาลทรายก็ได้ครับ คนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากันกับน้ำสะอาด คนให้เข้ากัน ใส่ใส่ใส่บ่อปลาครับ หลังจากนั้นก็เอา อี เอ็ม อี เอ็ม นะครับ เชื้อจุลินทรีย์นะครับ เจ็ดสิบบาท หัวเชื้อนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับยังละคือ หัวเชื้อ เดี๋ยวคนให้เข้ากันแล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณเจ็ดมื้อครับ เอาเอาวางไว้พี่เลย
ไหนพี่บอก
แมน
ไปผมผมพูดเลยบอก
เออเออเออนั่นละมึงนั่นละ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว มีถุงปุ๋ยถุงบอกครับ
ฮะ
ถุงปุ๋ยปูนตกรถแตกเหมือนกันนะเลี้ยวเข้ามา
รถแตก
ปูนตกแตกตรงนึง
เอา
มันว่าเสียหายหนักไรดอกใส่ไปก่อนครับเลี้ยวเข้ามาขี่รถติดเลย
นั่นนั่นถุงปุ๋ย เออเออ
ไปกันจวดรถ กองอยู่เห็นไหมเออ
เฮียเบิดบ่ล่ะ
บ่หมดครับบ่หมด เดี๋ยวเบิ่งอะไรเนี่ยบ่หมดดอก ให้ไปก่อนเดี๋ยวมันเสียบุญมาอยู่ดอกหัวเต้ามาวางอาทิตย์ต้องหันปูนมันนี่
คนเข้ากันครับคนเข้ากัน มาครบยี่สิบถุงบ่
ครบครับครบปนับเช็คบ้างได้เดี๋ยวลงมาเช็คก่อน
คนเข้ากันด้วยครับไว้ไว้จะเจ็ดมือ มักเชีย อี เอ็ม ครับ
มีนะมีแนวมาห้องปะเนี่ยไม่เนี่ย
ไปไปเอามาญี่ปุ่นเลย กองญี่ปุ่นกองญี่ปุ่น
ห้องญี่ปุ่นป่ะ
เออ
กว้างขวางเลยวะ
กว้างมา แล้วก็มักไว้เก็บมือครับ พอขึ้นเชื้อราเรียบร้อยแล้วเขาก็ ค่อยนำไปใส่ เดี๋ยวว่าเชื้อมาจากหมูเอามาให้
ต้นไม้ ดีเลย คัน ปรุงปรับปรุงยังให้มัน
อี เอ็ม ครับ อี เอ็ม
งามไว้
ขยายเชื้อ ขยายหัวเชื้อแล้วก็ปิดไว้ครับปิดไว้สนิทแล้วก็อยู่ในที่ร่มเด้อครับเด้อ
อืม ว่าไว้เลย
ใส่ไว้ในที่ร่มเก็บมือเขาจงคอย นำไปใส่ ไปขยายอีกทีนึงก็ได้ครับ
ไปกล้วยมาใส่อันเงาหลาดวะ
ฮะ
ไปกล้วยมาใส่เงาหลาด
แค่นี้แหละครับ
น้ำปีน้ำร้อนมันเกิด
กล้วยมาจากไอ้